สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะเนาะวันนี้ยายวันก็มี ต้นเศรษฐีก้านทองนะคะ เนาะทำไมถึงเป็นเศรษฐีก้านทองจะมีก้านสีส้มเหลืองหรือเหลืองทองมีใบสีเขียวนะคะใบจะคล้ายหอกเรียวแหลมนะสวยมากนะ ใบจะมันนะคะตอนนี้คือ ถ้าเป็นใบอ่อนนะคะเป็นใบอ่อนก็จะ เขียวอ่อนๆนะคะ อันนี้คือ เศรษฐีก้านทองนะคะสกุลเดียวกับเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในนะคะเป็นต้นไม้มงคล เสริมทรัพย์โชคลาภนะคะ ชอบต้องมีแสงจ้านะคะต้องมีแสงจ้าถ้าวางไว้นอกอาคารเรือนก็จะเป็นพุ่มสูงราวประมาณ60 เซน แต่ว่าในที่ร่มก็จะไม่สูงนะคะ ชอบอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ นี่ตัวนี้ยายวันยังไม่ได้แยกนะคะก็จะมีลักษณะที่ยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะก็ใบก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพิ่งแยกออกใหม่นะคะก้านก็ยังไม่ส้มเท่าไหร่นะ ก็ เป็นสกุลเดียวกับเรือนนอกเรือนในนะคะเมตตามหานิยมเรียกเงินเรียกทองนะคะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจนะคะจะมีอายุยืนยาวนะคะนี่คือยาวันแยกมาแล้วนะจะเห็นได้เด่นชัด มากนะคะว่า ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ รูปทรงหอกนะคะยาวเรียวแหลมนะคะก้านจะมีสีส้มนะคะสีส้มหรือ สีเหลืองส้มหรือเหลืองทองนะคะหรือเหลืองทองเนาะ เหลืองส้มหรือเหลืองทอง แล้วก็กิ่งก้านใบเปราะมากนะคะใบสุดท้ายนะคะที่ติดกับลำต้นเราสามารถปริได้อย่างง่ายนะคะ ปริเวลาเราปริแล้วก็ลำต้นเขาก็จะโยกสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นใบก็จะหยักเล็กน้อยนะคะเหมาะเป็นไม้กระถางมากนะคะ เป็นไม้กระถางเพราะว่าจะมีความโดดเด่นที่ก้านนะคะก้านจะเป็นสีทองเหลืองทอง แล้วก็มัน สวยงามจริงๆนะทุกคนเนาะถ้าเวลาเราเลี้ยงนะ ใบจะมันแปลเป็นสีเขียวนะคะมองดูในกระถางนะคะทำไมถึงเป็นชื่อเศรษฐีก้านทองเนาะก็เพราะมีก้านเป็นสีทองเหลืองส้มเป็นที่โดดเด่นนะคะ ใบสีสว่างสดใสมากนะคะอันนี้คือเศรษฐีก้านทองนะคะ เป็นพืชเป็น ตระกูลเดียวกับเศรษฐีเรือนนอกและเรือนในนะคะชอบอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ ร้อนชื้นนะคะแล้วก็ชอบแสงสว่างจ้านะคะแสงสว่างจ้าถ้าเอาไว้ในร่มก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะคะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ